กินอ่อมเขียดโมครับพี่น้องใส่ผักอีเลิศครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้ครับบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องมื้อครับฝนตกครับพี่น้องเอ้ยฝนตกลิ้นแซมๆเสียแต่เมื่อคืนครับนี่
กลางคืนก็ตกอีกพี่น้อง
เป็นโตเลยพี่น้องเนี่ย
ยามนี้ดูแข็ง ปลาเคิงปลาเคิง อ่อมปลาดุกเดี๋ยว
จานไทยครับ
เดี๋ยวหาปลาดุกกันเด้อพี่น้อง มื้อวานนี่ป่นเอา
มาเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้ครับมากินอ่อมเขียดโมครับพี่น้องอ่อมเขียดโม
ใส่ผักอีเลิศ
ใส่คุณเลือดครับพี่น้องอ่อมเป็นโตเลยเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับนอกจากฝนตกครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ยฝนตกแห้งฝนตกลิ้นแซมแซแซมแซครับพี่น้องเอ้ย
ย้านพี่น้องบ่ได้ยิน
อ่าอ่อมเขียดโม
ฝนมันก็หยุดว่าหันพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยใส่คุณเลือดครับเดี๋ยวผักอีเลือดบ้านเฮาครับพี่น้องมื้อนี้
ตกแต่มื้อวาน
อ่อมเป็นโตครับพร้อมใส่ข้าวเบียร์ โอ้เต็มหม้อกว่าพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อ่อม
อ่อมเขียดโมใส่ผักอีเลิศครับพี่น้องพร้อมลูกโดด
บ่ฟักแหลกเลยพี่น้อง
อ่อมเป็นโตเลย จัดไปครับพี่น้องโอ้
ฟักครึ่ง
เพีย อ่า สวัสดีครับมิตรตัวแดนแฟนที่ขึ้นฮอดสู่กุสุคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุผักจ้ะ
บ่าวปุ้ยจุผักครับผมมาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับกินอ่อมเขียดโมครับพี่น้องใส่ผักอีเลิศครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับ บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องมื้อครับฝนตกครับพี่น้องเอ้ยฝนตกลิ้นแซ่บๆเสียแต่เมื่อคืนครับนี่ห้ามโหงบักหลายนึงพี่น้องเอ้ย
มื้อวานนี่ตกแรงคักพี่น้อง ตกตกแรงคักไปพากันไปสาปลา
มาพี่น้องมากินอ่อมเขียดโมน้ำกันครับหาผ้าขาวผ้าปลากินน้ำกันเด้อครับผู้ใดพัดในกินครับโอ้ยเขียดโมตัวใหญ่ครับ
โอ้
คุย
กลางคืนก็ตกอีกพี่น้อง มันนี่แหละ
อื้อ
ไปปลูกแตงแต่บ่ สั่นล่ะ ฝีมือ ฝนตก เขียนโมออกพี่น้อง ใต้ตะบัน
ความลูกโดดครับ หอม เปลี่ยนตัวได้พี่น้อง
ฟักบีเคิงบ่ ปลาเคิงปลาเคิง
เขียดหมูแล้วตัวไง
น้ำเหนียวเหนียว
มาเด้อแฟนคลับสุหมองสุบอนครับ อ่อมเขียดหมูน้ำกันครับ ความลูกโดดครับพี่น้อง เป็นโตเลยพี่น้องเนี่ย
น้ำนี้ดูแข็ง
เสียพ่วงครับ
ใส่คุณเลิศคุณเลิศ เดี๋ยวเพิ่นขอ อ่อมปลาดุกเดี๋ยว
จานไทยครับ
เดี๋ยวหาปลาดุกกันเด้อพี่น้อง มื้อวานนี่ป่นเอา เพิ่นว่าอ่อม
อื้อหือ หอมกลิ่นข้าวเบียร์บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย <coughs> ผู้ลางคนว่าเว้าภาษากลางให้ฟังแหน่ เว้าบ่แข็งเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันสิตกลาวกก
หึ
ครับพี่น้อง นี่ก็สิเป็นอ่อมเขียด อ่อมเขียดโม่ เขียดอีโม่
ผู้ลางคนก็สิบ่จักว่าเขียดโมเป็นตัวจั่งใดพี่น้อง
ตัวลายๆเนี่ยล่ะ
ตัว ตัวลายๆเต้นไวๆเนี่ย
หลังลายๆ
ทีมงานฮ้องแรงๆเขียดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าตกแรงเป็นตาขัวเขียดจ่าอยู่เดะ บ่มีหม้องขัวแม่นบ่มีขี้ดินทราย คันแม่นแต่กี้ก็แม่นโศกขาดนะ
อืม สอนเลยพี่น้อง
คันหม้องใดมีโศก มีทางน้ำ มิ่งไปโลด ขัวเขียดอีจ่า คือสิได้ไปหาลองเบิ่งอยู่ นำทางน้ำ
มักคุยพี่น้อง
ฝนริน
โอ้
เลยได้พากันกินอั่น อยู่เถียงนาบ่าวถนอมพี่น้อง เราก็สิอึมครึมนำอากาศ เปลี่ยนสีเก่า
โอ้ถือลูกโดดพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ
นี่ล่ะมันแซ่บ
สอนม่อนน้ำใจ เสียงหยัง เสียงหยังยินบ่คั่น ได้ยินบ่
อืมอยู่ได้ยินอยู่ เสียงหยังล่ะเธอ
ครับ
เสียงอิหยังวะ อี๊ดน่ะ
เสียงกล่องบ่หะ หอมผักอีเลิศพี่น้องเอ้ย เบ้ยขาเขียดหมดแล้วพี่น้อง
แต่โตไข่ไข่เต็มท้อง โอ้ มันแม่นคักอยู่พี่น้อง
อืม อยากก็เริ่มออก
หือ
มาโค้งคงหนุ่งปันไม้ขั้นหาปีดพี่น้องเอ้ยแซ่บ
อ่อมเราก็ใส่ข้าวคั่ว โอ้ บ่แม่น
ใช่ขอเบียร์
ใส่ อั่น ตะไคร้ หอมแดง พริกตำซะก่อน
เฮ็ดคือออมกบเฮานี่แม่นบ่
แม่น คืออ่อมกบเลย คืออ่อมน่องวัวก็เฮ็ดแบบเดียวกัน
อืม
ใส่ข้าวเบื่อ
แซ่บครับ
แช่เข้ามา
ผู้ใดอยากอิหยังก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเอ้ยพาพี่พาน้องกินคือเก่าแล้วครับ
ถ้าเรากินข้าว อือ อาหารมื้อ มื้อยามมื้อเช้า เป็นมื้อที่สำคัญที่สุด
ลูกโดด
มันให้พลังงาน ใช้แรงหลาย เราต้องกินข้าว
อืม
ยามมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุด
ยามคืนแบบว่าเราบ่ได้ใส่แรงครับ บ่ใส่อยู่
<coughs> บ่ บ่ใช้ดอก
อืม
นอนหลับเลยไปใช้แรง
อืม
มันกรน
ครับ
มื้อคืนเพิ่นว่าเพิ่นนอนบ่หลับ ผู้ลูกว่า จั่งใดว่านอนบ่หลับ พ่อกรนโตดโตดอยู่
อืม เห็นว่าโกนคือบ่ปลุกมาฟังเบิ่ง
อือ สิอัดคลิปให้เบิ่ง
อืมครับ โอ้ย ทราบมาไงครับพี่น้อง <coughs> เราเบิ่งนะพี่น้องเลยอ่อมเขียดโมครับใส่ผักคุณเลิศครับพี่น้องมาเนี่ย ซื้อว่าแซ่บครับผ่านครับ ให้สิบเลยพี่น้องเลยฝีมือแม่ออนซินครับ จะได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมกับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักจะพากับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำไปเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับหนึ่งบ่าวหนึ่งสาวครับพี่น้อง โอ้
สโลแกน
อิ่มพี่น้องเอ้ย <coughs> คุยครับมันไง อ่ะสโลแกนครับพี่น้อง เอาผู้ใดตาบอดในมื่นตาใดครับยางบ่ได้ก็ให้เรียนหันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดขาขุดขางอคอยขาซื้อชิงนิ่งครับพุทธเก้าลูกสิบสิบเอ็ดสิบสองขอให้สวงให้เศร้าครับผู้ใดบ่สำบกสำบายครับพี่น้องนอนติดเตียงลุกก้องแก๊กกันมาคุยข้ามอย่างเงี้ยครับออมเฉียดหมูครับใส่ผักอีเลิศข้ามอย่างเงี้ยบามบามแล้วแลนหันกุ้นกุ้นเลยครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ถือว่ายาดีครับเขาน้ำสามปลาแม่นั้นก็สู่เขาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเขาน้อยเขาหลายเขาเครื่องเดียวก็กินลงไป ก็มีแห้งครับพี่น้องเด้อ หลังจากนี้ครับโชคดีมีความสุขอย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนมันหยังอีก ร่ำรวยสู้ขุสุคนครับปราศจากจากโรคภัยทั้งปวงเด้อพี่น้องเอ้ยทั้งผู้นางทั้งผู้เบิงสู้ขุสุคนครับผมบ่าวปุ้ยก้าวว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วจิ้วผู้ใดอยากกินหยังคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องพาพี่พาน้องกินคือเก่าครับผมสายกินครับพี่น้อง
มื้อนี้หน้าผากสาวปุ๋ยคือเหลี่ยมม่องๆ
อืม
หัวล้านรับทรัพย์เด้อ
เว้ย พี่น้องเอ้ยเมาปุ้ยขอขันรายการจะข้าวเด้อเด้อพี่น้องมีของดีของตอนมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับผมนี่ครับพี่น้องปลาร้าบองแบบสุกของพ่อน้อยซอยเดิมเด้อพี่น้องเด้อปลาแดกนัวๆครับพี่น้องใส่สมุนไพรหอมๆบ่มีกินข้าวไร้สารกันบูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้อครับเฮ็ดสดใหม่มือต่อมือพี่น้องซิมแล้วสิติดใจเพียงไหใหญ่ๆไหละเจ็ดสิบบาทพี่น้องสั่งจองซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อสนใจสินค้าแอดไลน์แอดพ่อน้อยหนึ่งสองสาม มีแอดน้ำหนาน้ำเด้อพี่น้อง อย่าลืมอุดหนุนซอยพ่อน้อยซอยเดิมให้เด้อครับ